เมนูง่ายๆสำหรับวันนี้ ไข่เจียวใส่กะปิ เราจะนำน้ำใส่ลงไปในกะปิแล้วคนให้ละลาย เสร็จแล้วใส่ไปในไข่ ตีไข่ให้ขึ้นฟู แล้วใส่หอมแดงลงไป ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อน เราก็นำไข่ใส่ลงไป ใช้ไฟปานกลาง น้ำมันพอประมาณ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้าน เหลืองได้ที่ตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย ไข่เจียวใส่กะปิ